สีชอล์คคอลีน คอลีน oil pastel แบบ non toxic วันนี้นะคะเรามีสีชอล์คมาแนะนำนั่นก็คือ Colleen oil pastel แต่จะมีแบบไหนบ้างเนี่ยไปดูกันเลย และรุ่นแรกที่เราอยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือรุ่น Colleen Oil Pastel Premium Quality เนื้อสีชัดทุกเฉดสีมีให้เลือกหลายขนาด ไม่ว่าจะเป็นแบบ สิบสอง สี สิบหก สี แบบ ยี่สิบห้า สี หรือจะเป็นรุ่นใหญ่จัดเต็มแบบ สามสิบหก สีไปเลยจุกๆ ส่วนรุ่นที่สองที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็น Colleen Oil Pastel Special Large Stick แท่งใหญ่สะใจ ระบายได้หลากหลายพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นบนกระดาษ กระดาน หรือว่าจะเป็นบนผ้าใบเนี่ยก็ย่อมได้ค่ะ จะบอกว่าสีติดทนทานและให้เนื้อสัมผัสที่เนียนสวย blend สีง่าย ผสมสีก็ง่ายสุดๆ และสำหรับใครที่อยากได้น้องไปลองเล่นดูเนี่ย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ นัดพบเครื่องเขียน หรือซื้อได้ที่ร้านนัดพบเครื่องเขียนทั้งสองสาขาเลยนะคะ